สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้หน่วยฤดูร้อนแสนสนุกค่ะ สาระที่ควรรู้นะคะ 1. อากาศร้อนที่อยู่รอบตัวค่ะ 2. การแต่งกายในฤดูร้อน 3. การดูแลตนเองในฤดูร้อนค่ะ 4. โรคที่เกิดในฤดูร้อน และ 5. กิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องกิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนค่ะ กิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนกิจกรรมแรกนะคะ เป็นกิจกรรมที่ยอดนิยมเลย คือการไปเที่ยวทะเลนั่นเอง ด้วยอากาศที่ร้อนๆแบบนี้นะคะ การได้เล่นน้ำย่อมทำให้รู้สึกสดชื่นและเย็นสบาย อีกทั้งนะคะ การอาบแดดอุ่นๆ ยังช่วยให้สุขภาพผิวดีด้วย แต่อย่าลืมนะคะ ว่าจะต้องทากันแดดเพื่อป้องกันรังสี UV ด้วยนะคะ กิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนต่อไปนะคะ คือการไปเที่ยวสวนสัตว์ เพราะว่าในหน้าร้อนนะคะ สัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบออกมารับแสงแดด เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากเห็นสัตว์ที่มีความสุขร่าเริงและผ่อนคลาย ก็ต้องไปเที่ยวสวนสัตว์ในฤดูร้อนนี่แหละค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือการไปเที่ยวน้ำตก นอกจากจะได้เล่นน้ำที่เย็นชื่นใจแล้วนะคะ ยังได้สำรวจธรรมชาติ การได้เห็นดอกไม้ ต้นไม้ และสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ที่สดใส มีชีวิตชีวา เพราะว่าแสงแดดในช่วงฤดูร้อนค่ะ กิจกรรมที่ทำในฤดูร้อนต่อไปนะคะ คือการไปปิกนิก โดยการเตรียมอาหารอร่อยๆ ไปนั่งเล่นรับลมที่สวนสาธารณะ บรรยากาศดีกับแสงแดดอ่อนๆ หรือแม้กระทั่งในสวนที่บ้าน ก็สามารถปิกนิกได้ แล้วเรานะคะยังได้ทานอาหารอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกด้วยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คือการไปเที่ยวสวนน้ำ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเป็นการเล่นน้ำ และนอกจากเล่นน้ำที่สวนน้ำแล้วนะคะ ยังมีเครื่องเล่นที่ตื่นเต้น และเป็นเครื่องเล่นที่ให้ความสนุกสนานอีกด้วย กิจกรรมปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานนะคะ เป็นการรับแสงแดด รับลม ค่อยๆซึมซับบรรยากาศรอบๆในช่วงฤดูร้อนนะคะ และยังเป็นการออกกำลังกายอีกด้วย อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ เป็นกิจกรรมล่องแก่งค่ะ คือกิจกรรมที่ได้นั่งแพหรือว่าพายเรือไปกับสายน้ำ มีความตื่นเต้นในการหลบหลีกโขดหินที่อยู่ระหว่างทาง เป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนาน และเป็นกิจกรรมที่ได้สัมผัสกับธรรมชาติอีกด้วยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องกิจกรรมที่ทำในฤดูร้อน เป็นกิจกรรมที่มีความหลากหลาย และในฤดูร้อนนี้นะคะ เด็กๆสามารถหากิจกรรมต่างๆนี้ทำเพื่อผ่อนคลาย และก่อให้เกิดความสนุกสนานได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับฤดูร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ